ต่อไปกบจะเก็บใส่กล่องนี้นะคะ เพื่อที่จะปิดให้มิดชิดไม่ให้เขาเจอแสงเจอตะวันเลยนะคะ กบมีกล่องเปล่าของหม้อนึ่งค่ะ ที่กบไม่ได้ใช้แล้วก็กบยังเก็บไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยค่ะ ดูค่ะ วันนี้กบโชคดีมากๆเลยเนี่ย กบซื้อมะกรูดแล้วมีเมล็ดเยอะมากเลยค่ะ อุ๊ย ลูกแรกนะเนี่ย ลูกเดียวเอง โชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปกติแล้วซื้อแล้วจะไม่มีเมล็ดค่ะ ทีนี้กบก็จะมาลุ้นต่อนะคะ ว่ากบจะเพาะเมล็ดแล้วเขาจะเกิดไหม ถ้าเกิดก็ดีใจมากๆเลยค่ะ หายากมากเลยมะกรูดเนี่ย แล้วแพงด้วยเนาะ มีอีกค่ะ 3 ลูก อุ๊ย ขอให้มีเมล็ดกันทุกลูกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าลูกนี้จะมีไหม หอมมากเลยอะ ไม่ค่อยกล้าผ่าเข้าไปตรงที่เป็นใจกลาง จึกกึก เอ้ย เฮ้ย มีจริงๆด้วย ตัวนี้มี อุ้ย ตัวนี้มีค่ะ มี นี่นี่นี่ เม็ดหนึ่ง โอ้ย คุ้มมากเลยค่ะ มาค่ะ ทุกคนมาลุ้นกันค่ะ ว่าเราจะปลูกเกิดไหม แดดดีมากเลยค่ะ วันนี้พ่อบ้านนะคะ ขยันค่ะ ขยัน <laughs> วันหยุดค่ะ อยากช่วยทำ เขาเรียกอะไร อยากช่วยทำพอตน่ะ อะไรเฮ้อ อยากช่วยทำกระถางผัก เอ้ย ลืม ตอนนี้กำลังเรียงไม้ตัดไม้อยู่นะคะ เป็นพาเลทเก่าค่ะที่เราใช้สำหรับใส่ฟืน แล้วพอเราใช้เสร็จแล้วมันก็เยอะมากๆนะคะ กบก็เลยเอามาเป็น DIY ทำเป็นกระถางในสวนผักเราค่ะ ตอนนี้ก็รอดูคุณสามีค่ะว่าจะทำออกมาเป็นกระถางแบบไหนนะคะ เราก็จะรอปลูกค่ะ ตอนนี้กบจะไปผสมดินนะคะ เพราะว่าซื้อดินมาเยอะมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กระถางหนึ่งใบค่ะหนึ่งอันหนึ่งกระถาง 40 เซนค่ะ พอทำไปทำมาแล้วใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะ สามารถใส่ต้นกุหลาบได้แบบต้นใหญ่เลยนะเนี่ย ปลูกต้นมะกรูดกบยังได้เลยนะคะเนี่ย สงสัยกบจะต้องเอาไว้ปลูกมะกรูดในอนาคตค่ะ ปลูกส้มอย่างเงี้ย ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ให้สามีนี่ช่วยนี่ค่ะ ช่วยใส่ตรงนี้ให้ใหม่ ดินมันจะได้ไม่ไหลเดี๋ยวกบจะเอา ปีนี้กบจะเอาผ้าใบลงเลยค่ะ แล้วก็ใส่ดินเลยนะคะ จะปลูกกระถางนี้จะปลูกมะเขือเทศค่ะอุ้ยดูหอมกบสิ ใบยาวอีกแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ วันนี้ดูดอกไม้กบสวยมาก สีชมพูบาน แดดก็ดีอ๋อน้องลอล่ามาแล้วฮัลโหล วันนี้ลูกสาวมากินข้าวมานอนด้วย ตากแดดวันหนึ่งก็แห้งสนิทดีแล้วนะคะ ต้องแน่ใจว่าแห้งสนิทจริงๆค่ะ ไม่งั้นมันจะทอดไม่กรอบแล้วก็ไม่ฟูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกันค่ะ กบก็ทอดไม่หมดนะคะ เพราะว่าใช้แค่กำมือเดียวเนี่ยนะคะ ก็ทอดได้แบบเป็นกะละมังแล้วนะคะ นี่คือตากแห้งดีมากๆแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เราเหลือ เอ้ยจำนวนที่เราเหลือ แล้วก็เอาไว้กินครั้งต่อไป เวลามีแขกมาบ้านก็จะได้ทอดให้แขกกินเป็นของว่างค่ะ เราใส่ แล้วก็ทำเป็นซิปไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมกรอบอร่อย น่าทานไหมคะ สองพี่น้องค่ะ นอนรอกินข้าว กบจะให้ข้าวตอนเย็นคือ6 โมงเย็นค่ะ ปกติแล้วจะไม่นอนใกล้กันนะเนี่ย จะต้องตบกันหรือก็ต้องต่อยกัน <laughs> วันนี้มานอนใกล้กันและที่สำคัญนี่ค่ะ เตาค่ะเตา นอนใกล้เตาค่ะ นอนผิงไฟ ดูพุงของสเปโร่ โอ้โหพุงแจ็คก็แป้นออก รอกินข้าว แจ็ค แจ็ค รอกินข้าวใช่ไหมแน่แน่สเปโร่ด้วย โอ้ย ไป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 เขารู้จักคำว่าไปด้วยนะคะ ไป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 กินข้าวไป นั่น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 ฮะดูสิ โอ้ยหิวแล้ว ไปกินข้าวกันเถอะไปสเปโร่ไปลูกไป นั่น ไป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 กันไปกัน ภาษาโคราชไปกัน ไปกินข้าวไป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 นั่นนั่นดูดูครับ ไป